เหตุเสื่อมและเหตุเจริญแห่งทรัพย์ เหตุเสื่อมแห่งทรัพย์สี่ประการ พยัคฆปัชชะ โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบ ย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ 1. ความเป็นนักเลงหญิง 2. ความเป็นนักเลงสุรา 3. ความเป็นนักเลงการพนัน 4. ความมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทาง ของบึงใหญ่มีอยู่ บุรุษปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นเสีย และเปิดทางน้ำออกเหล่านั้นด้วย ทั้งฝนก็ไม่ตกลงมาตามที่ควร พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเหือดแห้งเท่านั้น ที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเต็มเปี่ยมไม่มีทางที่จะหวังได้ นี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้นสำหรับโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ 1. ความเป็นนักเลงหญิง 2. ความเป็นนักเลงสุรา 3. ความเป็นนักเลงการพนัน 4. ความมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม เหตุเจริญแห่งทรัพย์สี่ประการ พยัคฆปัชชะ โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบ ย่อมมีทางเจริญสี่ประการคือ 1. ความไม่เป็นนักเลงหญิง 2. ความไม่เป็นนักเลงสุรา 3. ความไม่เป็นนักเลงการพนัน 4. ความมีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทาง ของบึงใหญ่ บุรุษเปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นด้วย และปิดทางน้ำออกเหล่านั้นเสีย ทั้งฝนก็ตกลงมาตามที่ควรได้ พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเต็มเปี่ยมเท่านั้นที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเหือดแห้งเป็นอันไม่ต้องหวัง นี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้นสำหรับโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีทางเจริญสี่ประการคือ 1. ความไม่เป็นนักเลงหญิง 2. ความไม่เป็นนักเลงสุรา 3. ความไม่เป็นนักเลงการพนัน 4. ความมีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม